สวัสดีครับ เรามีพระเครื่องเอามาแบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่องค์แรกเลยนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรกับไลน์ไว้ให้นะครับ เพิ่ม ID ไลน์หรือโทรมาก็ได้ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูชัดๆนะครับ ดูเนื้อชัดๆ เก่ามากครับองค์นี้ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อเก่าจริงครับ องค์นี้พระแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ คราบแป้งตามซอกยังมีให้เห็นอยู่ครับ พระแห้งมากนะครับ องค์จริงแห้ง นี่ครับ ด้านหลังครับ ราคาแบ่งปันนะครับ องค์นี้ เดี๋ยวดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นฐานแซมนะครับ เดี๋ยวดูเนื้อกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวซูมดูเนื้อชัดๆ เก่าเก่าครับพี่ ราคาไม่แพงครับ แบ่งปันกันไปครับ ให้ดูเนื้อกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ฐานแซมครับ องค์นี้พระลึกคมชัด ตามพื้นผิวพระยังมีคราบแคลไซต์ที่เกิดจากในเนื้อพระออกมาผุดออกมาจากในเนื้อพระให้เห็นนะครับ ครับพี่ลองดูนะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับ สนใจองค์ไหนก็เพิ่ม ID Line ผมแล้วก็ทักมาขอรูปพระชัดๆนะครับ เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ ส่วนเรื่องราคารับรองว่าไม่แพงครับซื้อได้ครับ ราคาแบ่งปันจริงๆครับ องค์ต่อไปเป็น